จะมันยังเลยกล้องเรา ให้รวมทุกตัวเลย ไม่มีข้อแม้ ถ้าไม่เข้าเอาลูกบล็อกตัวน้อยอ่ะตัวเล็ก เข้าไหมเอาอะไรแหลมๆแย่รูหน่อยฮะ เอาอะไรแหลมๆเจอลูกบล็อก โอ้หาไม่เจอ ต้องไปเอาเองบล็อกเบอร์ 10หาไม่เจอ เมื่อคลายตัวอื่นก่อนนั้นไว้ก่อนวะ มันไม่เบี้ยวเป็นโค้งกันนิดเดียว พอ โจละ พอแค่นั้นทุกตัวเลย ให้รวมทุกตัวน่ะ พอ เดินไปเอาลูกบล็อกเบอร์ 10มา นี่ นู่นน่ะเอาแก๊กลงมายิง <laughs> นี่เขาเก็บ ขาดแม่งจะหมดอะไรทำบาปมัน เอายิงไป
นี่ขับดีกว่าเก่าเลย ตัดตรง เรา
ยิงเลย หากระป๋องมาใส่น็อตอ่ะ ป๋องไหนก็ได้หามา นั่นแหละได้มาทางนี้เลยเพ่งใส่กระป๋อง ไป ไม่ได้คายแต่ตัวนั้นมึงไม่ได้คาย ได้คายไหม เอาต้องคายก่อนงั้นเดี๋ยวขาดยิงเบาก่อน ยิงนั่นแหละยิงดันให้มันถึงแล้วก็ยิงไป ยิงเลยเอายาวมือจับเนี่ย อย่างนั้นแหละ ทำงานง่ายตาย เดี๋ยวหาเงินซื้ออีกตัวหนึ่ง ไม่ต้องใช้ลูกน้องเอาจริงถอดแป๊บเดียวแม่งหมดทั้งคันเลยเห็นไหม2 ชั่วโมงเองนะทำยิงเร็วกว่านี้นี่ช้าอยู่นะ หมดมานั่งเล่นไอ้ผู้เล่นี่ ผู้เล่ช้าอยู่หมดยัง หมดแล้วเหรอ เอาเหล็กงัดยางมาไป เดี๋ยวงัดออก เดินไปเอามาเพลงเหล็กงัดยางมืออย่าสั่นเด้อ เดี๋ยว เปิดแล้ว มืออย่าสั่นนะนั่งเฉยๆ เอาเหล็กงัดมา เหล็กงัดมา2 อัน หมดน็อตหมดยัง
แล้ว
หมดใจนะ บุกเสาเนี่ยเดี๋ยววะ เปิดอะไรยุบเลย โอ้ ห่างหน่อยห่างหน่อย ถอยยกมา อ๋อดูดิ ไหนดูน้ำมัน อ่างของ เดี๋ยวไปกินทิ้งให้หมดแกะทิ้งเลย น็อตมันไม่ต้อง ถ่ายน้ำมันเครื่องเปิดอ่าง เนี่ยสมัยก่อนทำอย่างนี้แหละ มันไหลออกหมดเลยนะเศษที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวทำความสะอาดตรงนี้ด้วยเลยเช็ดเองไปเนี่ยเช็ดให้สะอาดหาอะไรแล้วมาแล้วเช็ด